ยังคงเหลือเครื่องซักผ้าอีกสี่รางวัลนะคะ และเวลาราชการค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้หลายท่านยังไม่
นะคะ ยังคงเหลือทีวีสีขนาด สี่สิบสาม นิ้วอีก หก
ที่จะรับรางวัลก็ขอมาแสดงสิทธิ์รับ
มีพิธีมอบรางวัลในวันนี้ทางบริษัทโตโย ก็ขอขอบพระคุณทางโตโยต้ากาฬสินธุ์
ท่าน ปลัดจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาด วันนี้นะครับทาง กาชาด นะครับรางวัลที่หนึ่งจะเป็นรถโตโยต้าคอร์สนะครับ หนึ่งจุดแปด ทองนะครับก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์นะครับที่เราสลากนะครับแต่รางวัลรถใหญ่นะครับวันนี้ทุกท่านทุกรางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามก็กาฬสินธุ์ท่านผู้ช่วยนายกสมาชิก เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์กาชาดของจังหวัดท่านได้ รางวัลแน่นอนครับเพราะว่าจะไม่นะครับถ้าผลิตเพิ่มนะครับราคาเพิ่มรถก็ต้องเพิ่มขึ้นรางวัลก็ต้องเพิ่มขึ้น อาจจะรอบหน้าว่าได้ไปก็เพราะความรัก
โอ้กูเห็นสามขวดอยู่สิบปี
ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ได้
เอ้ย พร้อมนะคะหนึ่งสอง ไป
ทางขวามือสุดของอท่าน ช่างภาพท่านสื่อมวลชนนะคะจากคันที่หนึ่งท่านก็จะ ที่สุดในชีวิตของแต่ละท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เราสามารถที่จะพูดกันคุยกันได้ตลอดทั้งปีนี้ทั้งปีละค่ะกับโชคดีของแต่ละท่าน ตอนเดียว Toyota Hilux Evo สองจุดสี่ Entry เอ็ม ที เกียร์ธรรมดาสีเทาดำ ผู้รับรางวัลคือนายสุภกิจร่มไทรทองค่ะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ติดแล้ว ท้องถิ่นจังหวัดไม่ได้รถหรอกได้แต่เอาไปขายให้เขา เอ้า มันเป็นโอ้ไฮบริด
ที่เงียบ
ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้ให้ความเป็นสิริมงคล
ซื้อจากอำเภอท่าคันโท ด้วยบัตรช่วยสมทบทุนสมทบเงิน บางปีก็กาชาดให้สนับสนุนจักรยานอย่างปีนั้นก็สนับสนุนจักรยาน สองคันสอง อย่างเงี้ย
เห็นว่าปี
แล้วแต่นโยบาย
แล้วปีที่แล้วก็โชคดีเหมือนกัน
ปีที่แล้วก็ได้ทองหนึ่งบาท ครับ ซื้อ ก็ซื้อเพื่อทำการกุศลนะครับ รางวัลก็ แล้วแต่บุญวาสนาครับ การกุศลเราก็ทำอยู่แล้วครับเพื่อกาชาดเพื่อพี่น้องครับ
วันนี้ได้มาทำพิธีมอบรถยนต์นะครับโตโยต้าคอร์สนะครับให้กับผู้ถูกรางวัลสลากกาชาด นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจำนวนหนึ่งคันนะครับก็พี่น้องเราเป็นคนชาวอำเภอท่าคันโทนะครับที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งไปส่วนรางวัลที่สองก็เป็นพี่น้องชาวอำเภอเมืองนะครับได้รถโตโยต้าตอนเดียวนะครับไปอีกหนึ่งคันและก็รถมอเตอร์ไซค์รางวัลที่สามนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ห้าคันนะครับก็มีพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สี่คันอีกหนึ่งคันเป็นของพี่น้องชาวสารคามอำเภอบรบือก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนสลากกาชาดนะครับในงานในงานแพรวาโปงลางกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทโตโยต้ากาฬสินธุ์นะครับที่ท่านได้มอบเงินสนับสนุนนะครับงานของสำนักงานเหล่ากาชาดจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็นำรถนะครับยนต์ทั้งสองคันมาส่งมอบให้กับทางสำนักงานกาชาดเพื่อมอบให้กับผู้ที่โชคดีทั้งสองรายด้วยครับปีหน้านะครับก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับร่วมซื้อสลากนะครับอย่างคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งท่านซื้อไปสามเล่มลงทุน หกพัน บาทนะครับก็ได้รถคอร์สในราคาล้านสามแสนบาทนะครับเป็นรถโตโยต้าคอร์ส รุ่นไฮบริดด้วยนะครับถือว่าเป็นรุ่นรุ่นตัวท็อปนะครับแล้วก็สวยมากเป็นสีสีวัยรุ่นนะครับสีวัยรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับว่าปีหน้าอยากให้พี่น้องมาร่วมซื้อสลากนะครับก็พิจารณากันนะครับว่าปีหน้าก็มีคนคนเสนอว่าเอาคันใหญ่กว่านี้ไหมเดี๋ยวเรามาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าพี่น้องให้การสนับสนุนมากๆเราก็จะเพิ่มนะครับจากคอร์สอาจจะเป็นแคมรี่ก็ได้นะครับปีหน้าเรามาว่ากันใหม่ต้องขอขอบคุณครับ